ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัย ตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน พันโทประสิทธิ์สันติวัฒน์ผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลของหน่วยร่วมกับนายธวัชชัยคำชื่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลป่าตาล นางสาวปุญญวีศรีสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลป่าตาล และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัยตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ณ บ้านเลขที่ 11/6 หมู่ 1 ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ของนายสนั่นยันอินอายุ 77 ปี โดยเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 20:30 น.จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น สถานที่เกิดเหตุเป็นบ้านเรือนไม้ชั้นเดียว 1 คูหาไหม้ทั้งหลัง และบ้านปูนชั้นเดียว 1 คูหาที่อยู่ติดกันไหม้เกือบทั้งหลัง ซึ่งมีผู้พักอาศัยอยู่รวมกัน 6 คน โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งในการนี้ผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ได้สอบถามความเป็นอยู่ของปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ รวมถึงมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น ทั้งนี้ด้านครอบครัวผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน มีความซาบซึ้งใจต่อการติดตามการช่วยเหลือเหตุการณ์ครั้งนี้ และแสดงการขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าวอีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบ 5 ประจำจังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว PK News ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วรายงาน